ด้วยมนุษย์เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ พลังธรรมชาติปราณจักระโยคะ คือพลังแห่งตน พลังของตัวเราเอง เราสามารถเชื่อมและดึงพลังจักรวาล พลังธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวของเรา หล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเรา เป็นพลังแห่งตน เพื่อบำบัดและรักษาตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพชรอินไพร เพชรดา สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำพาทุกท่านเข้าไปในเรื่องของตาที่สาม หลายท่านสอบถามมาค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้นตาที่สาม ตำแหน่งของตาที่สามนั้น คือตรงกลางระหว่างคิ้วของเรา เป็นดวงตาที่สามอย่างที่ทุกท่านเห็น และได้เรียนรู้มา ดวงตาที่สามนั้นจะถูกปิดเอาไว้ แต่เราสามารถที่จะกระตุ้น สิ่งที่มาปิดตาที่สามนั้นคือการเห็นผิดเป็นถูก เราควรอยู่กับการคิดดี พูดดีและทำดีเพื่อให้เราอยู่กับสิ่งดีๆ การสวดมนต์ภาวนาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถช่วยในการเปิดตาที่สามได้เป็นอย่างดี ดังนั้นตำแหน่งของตาที่สามควรจะต้องมีการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่สามารถกระตุ้นได้ ถ้าหากเราไม่ชำระล้างก่อน การชำระล้างตาที่สามนั้น ก็คือการปล่อยวาง การนำพลังจักรวาล พลังธรรมชาติ มาชำระล้างในศาสตร์การชำระล้างจักระของเราตามที่ส่งไปตลอดเวลา เมื่อเราชำระล้าง เราก็ต้องปล่อยวางตัวที่บล็อกตาที่สามไว้อย่างชัดเจนคือการทำผิด การเห็นผิดเป็นถูก ดังนั้นต้องจับถูกค่ะ ด้วยนำจิตกายใจของเราอยู่ฐานของความถูกต้อง ฐานความถูกต้องก็คือคิดดี พูดดี และทำดีค่ะ รูปแบบนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่จะดึงแสงพลังงานแห่งความสะอาดเข้าสู่ตาที่สามของเรานะคะ นี่คือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งให้เราจินตนาการเห็นแสงเข้ามายังตำแหน่งของตาที่สามของเรา แสงนี้จะผ่านยังตำแหน่งตาที่สามแล้วจะเปิดเข้าไปสู่ตำแหน่งของจักระที่6จุดไพเนียลแกรนด์ของเรา ไปกระตุ้นไปนวดไปเพิ่มพลังให้กับจักระที่6ของเราค่ะ หากตาที่สามของเราปล่อยวางได้ เราจะสามารถ ดึงพลังงานที่เป็นพลังงานบวก จากจักรวาล เข้ามาสู่ ตาที่สามของเรา ตาที่สามระหว่างคิ้วคือตัวประตูเปิดรับพลังงานบวก พลังจักรวาล แล้วส่งตรงเข้ายัง จุดจักระที่6คือไพเนียลแกรนด์ นี่คือตัวอย่าง ของการดึงพลังเข้าสู่ยังตาที่สามของเราค่ะ เปิดให้ได้ปลดล็อกให้ได้ เราจะสว่างแล้วเราจะมีพลัง เพื่อนำพลังตรงนี้เข้าไปยังจุดจักระที่6อยู่ตรงกลางศีรษะของเรา จุดไพเนียลแกรนด์นั่นเองค่ะ แบบของการดึงพลังงาน เข้ามายังตาที่สามเพื่อเข้าสู่จุด ไพเนียลแกรนด์ ที่เป็นจุดสำคัญของพลังชีวิตของเรา คือคลังสมองของเรานั้น อยู่ที่รูปแบบของท่านจะมองเห็นเป็นสิ่งใด อยู่ที่ตัวของเรากำหนด ขอให้เปิดตาที่สามของเราให้ได้ ทำความสะอาดปลดล็อก และท่านสามารถที่จะดึงพลังพรั่งพรูเข้ามาสู่ตาที่สามแล้วเป็นประตูให้ ตาที่สามของเรานั้นเปิดออกเป็นประตูสู่ไพเนียลแกรนด์ ดึงเข้ามา ดึงเข้าสู่ไพเนียลแกรนด์ของเรา รูปแบบอยู่ที่ท่านกำหนด ขอให้ท่านเข้าใจ ว่าจักระพลังแห่งตนของเรานั้น เราต้อง ทำความรู้จักและรักและอย่า ห่างกับพลังตนของเรา ด้วยพลังของเราตรงนี้ล่ะค่ะ จะเป็นผู้อยู่กับเราดูแล และ รักษาเราบำบัดเราได้ค่ะ ดึงเข้าไปให้มากที่สุด ไปยัง จุดไพเนียลแกรนด์ซึ่งเป็นฐานพลังที่สำคัญมาก อย่าลืมนะคะ เปิดตาที่สาม ปล่อยวางปลดล็อก เห็นถูกเป็นถูก อยู่กับการคิดดี พูดดี และทำดีค่ะ เพชรอินไพรขอขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ